ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาเขามาหาไต่เห็ดพี่น้องกระแจ้งแล้วละแต่ว่าในป่าเห็ดนี่ ในป่าเห็ดเฮานี่ยังมืดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเข้าไปเบิ่งกัน ว่าสิโศกหมานหำปงคือเขาเจ้าบ่ แต่เก่าบ่าวมีบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เดี๋ยวเวียกผ่านทื่อก็บ่ได้ไปใส่เบ็ดไปดักก็บ่ได้พี่น้องผมว่านเพิ่นบ่ได้ไปใส่เบ็ด บ่าวเกาหลีก็ค่ายาก น้ำอ้ายลดลม น้ำอ้ายลดลมซะละก็ยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็เหลือแต่บ่าวมีบัดที่นี่ก็จำเป็นตัวพาพี่พาน้องเข้าป่าหาหัวหาเห็ดเบิ่งคันบ่ได้ก็ ไปอีกป่าหนึ่งป่าหน้าโรงเรียนเนาะครับเนาะคันว่ามีทั้งสองหมองบ่าวมีก็บ่สามารถจะเอาคลิปนี้ลงไปได้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้กันมื้อนี้วันตรงกับวันที่29วันพุธป่าวะ วันพุธที่29กรกฎาคมพี่น้องผมพุธที่29กรกฎาคมมื้อนี้มีตะลุยตลาดแตกเดี๋ยวเฮาไปจัดการเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่น เสาร์ที่29ที่ดีนี่นั่น เฮามาหาเห็ดกันดีกว่าพี่น้องผม ถามกากกใหม่ใหญ่คันผู้ใดมักกระแตกระลอก คันผู้ใดมักกระแตกระลอก มาจัดการคันบ่ย่านติดคุกบ่าวมีย่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีย่านแล้วก็เลยบ่ ขอไอ้นี่สะเทียพ่อเฮ็ดปวกพี่น้อง เทียพ่อเฮ็ดปวกเนาะครับเนาะ บ่เกิดบ่เฮ็ดไข่โพ่นก็ได้ โพ่นนี่เฮ็ดไข่เกิดดีดีแต่เก่า บาดคู่มือบ่เกิด แม่นอยู่บ่นี่โอ้ โอ้เฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดอยู่ดีนี่กินได้อยู่ดีนี่คิดว่า แต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดไข่ แต่บ่แม่นเฮ็ดไข่เนาะพี่น้องเนาะ นั่นเบิ่งจังซี่ก็บ่แม่นเฮ็ดดินเฮ็ดดาวเฮ็ดหน้าแหล่บ่ฮะ สิมาเกิดแนวนี้เอาไว้จังซี่ซะเที่ยพูดมาเอา บ่าวมีบ่คุ้นเคย เกิดอยู่ตัวนี่ ไปทางพี่ไปทางพี่พี่น้อง โพ่นนั่นก็บ่เกิดบ่เฮ็ดปวก เป็นโพ่นอยู่นั่น เตรียมถุงมาย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ กันพี่น้องว่า คนกับเขาคู่มือ แต่เช้านี่บ้ามีว่าบ้ามีเขาก้อนหมู่นะ บ่คือแล้วพี่น้องเอ้ยแนว นี่เก็บเอาคู่มือคู่มือเลยบ่เย็น โอ้ย เห็ดปงเห็ดปวกก็สิบ่เกิดบ่ เห็นฮอยรถเขามาคู่มื้อคู่มื้อพี่น้องผม ฮอยเคลียร์เกินแปนเบิด ฮอยเคลียร์ ว้าย ขี้ไล่ก็ได้จักดอกสองดอกแหน่ครูบา อุตส่าห์ลงทุนเข้ามาเช้าขนาดนี้ โอ้ย เป็นตาไอ้หนูหางยาวนอนอยู่ดีแท้พี่น้องนี่ ฮกคัก อ้าเอ้ย บ่พ้อจักดอกว่า อุ้ย มันบ่เกินไปบ่นี่ อุ้ย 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 บ่เกินไปบ่พี่น้องผม บ่เห็นจักดอกว่า โอ้ย มื้อวานฝนก็ตกรินอยู่มื้อวาน แล้วจัดพี่น้อง แล้วจัด เห็นเห็นนำกัน บ่เห็นบ่เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าเข้ามาคู่มื้อบ่ โอ้ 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 ไม่เอาเจียงคักเจ้าเอ้ย บ่จ่งให้ผู้อื่นได้นำแม้แต่ดอกเดียวเลยตัวนี้ โอ้ แล้วจัดพี่น้องผม ค่อนข้างเหลือเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่าวมีสิบ่ได้จักดอกในป่านี่ ค่อนข้างเหลือเชื่อ แต่ก็เป็นไปแล้ว ไปป่าโรงเรียน บัดเทื่อเฮาหมานกัน ถอนตัว โอ้ เป็นตาเงิด เป็นตาเงิดง่าย เป็นตาเงิดแฮง หาเห็ดดอกสองดอกยังบ่ได้เลยป่าใหญ่ กูก็มาเงิดหลายแท้เนาะหั่นนี่ โอ้ย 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 เห็นแต่ฮอยรถเข้ามาพี่น้อง บ่คิดว่ามันสิเกลี้ยงขนาดนี้ เอ้า ไปหม่องใหม่พี่น้องผม ไปเขตโรงเรียนกัน แต่เขตโรงเรียนยังบ่ทันพ้อบ่ทันเกิดนั่นก็แสดงว่าคลิปนี้บ่มีปัญญาเอาให้พี่น้องได้ลงกันเนาะพี่น้องเนาะ ได้สองดอกสามดอกก็ยังดีพี่น้อง คันได้ไป โรงเรียนก็บ่เกิดดอก คิดว่า เขาเจ้าเอาเกลี้ยงโพด เขาเจ้าเอาเกลี้ยงโพด บริเวณนี้คือบ่ได้เลย กลับเท่าแล้วพี่น้องผม ไป นี่ บ่าวมีก็ได้ออกจากป่ามาเรียบร้อยพี่น้อง บ่าวมีก็ได้ออกจากป่ามาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตะเว็นก็ขึ้นแล้ว ตะเว็นก็ขึ้นแล้ว พอดีบ่าวมีก็ฮอกก็จัดร้านแล้วคือกัน ก็ได้ออกมานำพาพี่พาน้องออกมา เข้าไปในป่าเบื้องหน้านี่ล่ะพี่น้อง มันสิได้ส่ำใด <laughs> เอ้ย คือเขาเจ้าผู้มาล่ามงัวล่ามควายบ่พี่น้อง เขาเจ้าผู้มาล่ามงัวล่ามควาย เอาไปก่อนบ่ แม่นอยู่บ่ เขาเจ้าสิเข้าอยู่บ่ งัวควายเฮาก็ได้ ไปลุย มันก็บ่แม่นฮอยรถบ่าวมีผู้เดียวนะ เดี๋ยวมื้อหลังสิพามาตะลุยตอนเที่ยงคืนเบิ่งพี่น้อง เอ้า มีฮอยเปิดพี่น้อง อุ้ยตาย มีฮอยเปิด เอ๊ะ ไผสิเข้ามาวะ เฮาไปลุยบ่พี่น้อง เฮาไปลุยบ่ สิเสียมารยาทบ่ เฮ้ย ตำรวจเพิ่นมาเปิดเช็คของบ่ เฮ้ย ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ เอา เดี๋ยวจั่งมาซะ เป็นบ่ดีใจปานใด ไปพี่น้อง หนี หนี มันบ่หน้าที่ของเฮา เอ๊ะ มันต้องมีคนลอยมาอยู่เด้พี่น้อง ต้องมีคนลอยมาอยู่ ไป เฮาไปป่าเบื้องหน้ากันดีกว่าพี่น้องผม เพื่อบ่เป็นการให้เสียเวลา พุ้น ป่าเฮาก็ได้ ทางโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ นกกดพี่น้อง นกกด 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 นกกดสองตัวบักใหญ่พี่น้องพุ้น พุ้น บินไล่กันมา ไปแล้ว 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 พุ้น ตัวบักใหญ่เลยเนาะครับเนาะ พุ้น โอ้ โอ้ สำคัญเว้ยนกซุ่มนี่ สำคัญ เป็นนกสงวนว่าซั่นพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่นจ่อขี้ตาอยู่ก็เฮ็ดบ่ได้ ไป เฮาตะลุยเบื้องหน้า จักสิพ้อหยัง ก็มีหมองนี้ กับพุ่นเนาะพี่น้องเนาะสองหมองถ้าบ่มีก็คือ บ่มีปัญญาได้ล่ะพี่น้องเฮา ถ้าบ่มีคันบ่เกิดจักดอกเลยก็บ่มีปัญญาสิได้มันเนาะครับเนาะ บ่เกิดเลย บาดสวยมาจักหน่อยเด็กน้อยก็มาเชียร์ที่บาดนี่ เด็กน้อยมาโรงเรียนก็มาเชียร์เอา จักสิพ้อหยังหังเชียร์ โอ้ ลงทุนเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งสองโขกสองป่าป่านนี้บ่มีพ้อดอกกูก็เงือดตายเลยเว้ย เฮ็ดอีหยังซะนี่พี่น้อง คือลมยุ่งสิ เฮ็ดอีหยังพี่น้องผมนี่ น่าสิเป็นเห็ดดินเนาะพี่น้องเนาะ กินได้พี่น้องผมเป็นเห็ดดินเห็ดดิน นี่อีก โอ้นี่อีกพี่น้องผมเป็นเห็ดดินเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเห็ดดิน บ่าวมีบ่เอา มันบ่มีหมู่มันหลายเลยบ่เอา ไปเบื้องหน้าเฮาพี่น้อง สำหรับท่านใดที่สงสัยว่าคลิปนี้เฮ็ดแตะมือใดเนาะพี่น้องเนาะบอกกันได้เลยว่าวันที่29กรกฎาคมพี่น้องผม2563พี่น้อง ให้เข้าใจตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ บวยเจ็บแล้วบ้ามีก็สิ พาพี่พาน้อง เบิ่งกันซะเลยเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้องผมว่ามัน อีหยังล่ะนี่คือมีขวัญเนาะ ว่าเฮาสิได้จักดอกพี่น้องผม เดี๋ยว โอ้ยพี่น้อง พุ่นอีก บ่ตายเด้อบ่าวมีบาดนี่พุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่พี่น้องผมสองดอกพุ่น บ่ได้ว่าเบิ่งสองมือบู๊ย เป็นจังไดพี่น้อง เป็นจังได กับพญาเห็ดดอกนี่เนาะพี่น้องเนาะ กับพญาเห็ดดอกนี่ อย่าลีลาพี่น้องว่าเจ็บเอาซะเลยในเด้อว่าซั่น เจ็บเอาซะเลยซั่นพี่น้องผม โอ้ยดอกใช่ย่อยตัวนี้ ดอกใช่ย่อยตัวนี้ มันคือเกิดหน่อยตายเถอะล่ะ เฮ้ยพุ่นนะ โอ้ บ่มีบ่อีกจักดอกสองดอกบ่ นำหมู่นี่ บ่มีพี่น้อง มีสองดอกนี่ก็สุดยอดคือกันล่ะพี่น้องผม นี่ นี่พี่น้อง ได้ป่นหนึ่งพอดี บ่าวมีแฮงย่าน บ่าวมีแฮงย่านพาพี่พาน้องมาผิดหวังบ่ได้หยังอยู่เนาะครับ หลังจากที่เฮาเข้าป่าบักใหญ่ไปเฮาบ่ได้หยัง แต่ว่ากลับออกมาโชคหมานหำโป่งก็ยังเป็นของบ่าวมีอยู่ บ่าวมีสองดอก บ่าวมีสามดอกก็แล้วแต่สิว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเก็บพี่น้องผม โอ้ โอ้ย ดอกกำลังงาม ปิ้งได้พี่น้องผม ปิ้งได้ซ้ำนี่ อันนี้ดิ เอ้ย จีไก่กือกิน โอ้ ฮอกกะบาน สามคู่ชูเชิญพี่น้องผม สามคู่ชูเชิญเนาะพี่น้องเนาะ ทางอื่นมีอีกบ่ บ่ปง แต่เก่าก็คือมีอยู่ เอา ขอบคุณกันล่วงหน้าไปเลยพี่น้องผม ทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ที่คอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ่าวมีขอโทษขออภัยได้น้อยอีหลีนั่นล่ะ ก็จักสิว่าจังใดมันเกิดซ้ำนี่ ป่าใหญ่กับเขาอยู่ บ่แม่นบ่เขาพี่น้องผม เฮาเข้าไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย ซ้ำนี่ก็เอาลงเนาะ